สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดบ่วงซิ่งกันครับผม นี่ครับบ่วงซิ่งครับ สมัยก่อนนี่เขาสิเอาปลายไม้ไผ่ครับ เอาปลายไม้ไผ่มาเฮ็ดนะครับเฮ็ดข้อต่อมัน หม้องนี้ครับ สมัยก่อนสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยนะครับ เอาเฮ็ด ความยาวนะครับ แล้วก็เอาใส่แบบเดียวกันนะครับ เทคนิคแบบเดียวกันครับ มี หนังยาง ใกล้นะครับ แล้วก็สลิงครับ แบบนี้ครับ สมัยเป็นน้อยๆเด็กน้อยนะครับ เขาสิใส่ ท่อนไม้ไผ่ปลายไม้ไผ่ครับ แต่ละคอแบบนี้ครับ คอ ตัดจากคอนะครับ แล้วก็ห้อยเชือกใส่ตานะครับ ผมโพผีเลยครับเฮ็ดบ่วงอยู่ปลายครับ สมัยก่อน นะครับ แล้วบ่วงซิ่งเลยครับซิ่งมองที่เอาเขาเอา เราเป็น เฮ็ดเป็นริ้วครับ แล้วก็จ่อหูเอาครับ จ่อหูครับจ่อหูให้บ่วงไว้นี่ครับ วิธีการห่างก็ง่ายครับคือกันล่ะครับบ่วงซิ่งสมัยก่อนครับ ยืดขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่คอครับ นะครับ ใส่คอ ใส่ไก่แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ฟังที่นี่ก็เฮ็ดเป็น บ่วงครับ บ่วงแบบนี้ครับ ครับใส่บ่วงแบบนี้ครับ ด้านหนูติดครับพาดไปก็ดึงเลยครับ ดึงล็อกครับแน่นครับ ตายอย่างเดียวครับแบบนี้ครับ นะครับ เวลาเก็บก็เรียบร้อยครับ ดีกว่าบ่วงดีดครับ ที่เก็บก็ดีกว่าบ่วงดีดครับ เก็บง่ายกว่าบ่วงดีดครับ เรียบร้อย ครับไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันนะครับ ขนาดเท่าใดเดี๋ยวบอกครับ นี่นะครับไม้เฮาครับ ไม้เฮาสิตัดครับ ครับ60เซนครับ หรือ2ฟุตครับ นี่ครับ60เซนครับ2ฟุตพอดีครับ จากคอนี้มาหอดคอนี้ครับ2ฟุต แล้วเราก็ตัดนี้เลยครับ ตัดไว้ให้มัดนี่ครับมันคอตาดีเขาก็ไว้เถอะ ค้ำไก่ครับ ค้ำครับค้ำตัวนี้ค้ำสลักตัวนี้ครับ คอนี่ครับ ขออนุญาตตัดกันนะครับ นะครับ เวลาตัดเอารับขี้แกเลยนะครับ เวลาตัดเอารับขี้แกครับ
เอาสายยางไปไหนอ่ะอยู่อย่างเงี้ย
สอครับ
ตอนวางก็ ทำบล็อกไว้เนาะป่า
ปลาเลยครับ เสียวนาเอาอย่างนี้ เราตำลักเลยครับ นะครับ เท่านี้พอดีครับ มักใหญ่มักน้อยเลือกเอาเลยครับ ผมมักใหญ่ๆเล็กน้อยเวลาปักมันจังสิบ่หักครับ หนึ่งก็ได้แปดครับ ไปเบิ่งกันครับ ครับมันก็มาเหลาครับผม เอาเฮ็ดทั้งทรงใหญ่ๆครับทั้งอัน ทั้งกบมันทั้งนี้นะครับ เขาก็เหลาลบ เหลี่ยมลบเสียงเหมือนกันครับนี่บาดมือครับ ลบกิ่วคมเหมือนกันคมกิ่วเหมือนกันครับ นี่บาดมือครับ ไผ่ด้ามขวานนี่คมครับ ครับ ก็ต้องเฮ็ดเรียบดีไปไหนก็ได้ครับ ทำนี่ก็ได้ครับนะครับ ผมก็ยานว่าหนักนะครับ <laughs> เวลาถือไปหลายๆนะครับ มันใหญ่ก็แข็ง ใหญ่ก็แข็งดีครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วครับ นะครับมันขั้นตอนสำคัญครับ ขั้นตอนสำคัญของที่บากนี่ครับบากคอนี่ครับ บากจะมันขาดเลยครับ เพื่อ เอาใส่ริมครับ มันเป็นริมแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ไม่ได้ใส่สลักครับ มีเฮ็ดบางแล้วครับมันสิหักครับ นะครับทีนี้เขาก็เหลาเอาเสียวครับ เสียวแหลมนะครับแหลมเวลา ซักครับ เวลาซักครับ เดี๋ยวมันเป็นเสียวลงไปครับ เสียวไว้แต่ซักครับ ซักเป็นลักแบบนี้ครับ เสียวมันเป็น แบบนี้ครับน้ำแหลมครับ เวลาซักนะครับมันก็จะได้ อยู่ครับ ใช้ขอดีมันคือว่ามันบ่ได้ เวลาหนูติดแล้วมันบ่ได้หัวหวนก็ขึ้นมากัดครับ ล็อกข้อดินบ่อยู่แบบตายอย่างเดียวครับผมคือกันล่ะครับไอ้ หลักการเดียวกับด้วงครับ นะครับอันแต่ว่าอันนี้เขามาใส่ข้องมันครับใส่น้ำทาง ในทางหนูครับ มีดก็เข้าเขาครับ เราจนปวดแขนครับเราไม่ไพ่ปวดแขนครับ แต่ว่าคันถือมือแน่น้อยเดียวนี่เลียดซะเลยครับดีครับ เราไม่ก็บ่จะเข้าครับคันมันต่อยมือเข้าไปนี่เลียดซะครับผม แหลมปลายดีครับน่าเสียบมันไม่ได้อยู่ครับ สวยงามครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ นะครับเสร็จแล้วครับ ไปเอาไปเผาไฟครับเผาไฟเลยล่นไฟ เห็น ไม้มันทนครับมันแข็งครับ ใส่ได้หลายปีครับ นะครับเสร็จแล้วครับ ก็มาล่นครับ ล่น ให้ไม้แข็งแรงครับให้ไม้แข็งครับ หมอดบ่เจาะครับ หมอดบ่เจาะ ลบเสียนของครับเสียนปักมือก็ได้ครับเอาเผาเสียนไปนั่งครับ เฮ็ดคือจัง ไอ้เหลาเบ็ดนะครับ ไม้ไผ่ได้ทนครับ ครับผม นี่ครับเอารถมาแล้วครับ นี่ครับรถมาแล้ว ต่อครับ อุปกรณ์นะครับ มีหนังยางครับ หนังยาง ยางในรถครับ ให้เป็นเส้นเป็นเส้นครับนี่สิครับ ได้เขียวครับ ได้เขียว นะครับ เข้ากับมาที่นี่เพราะนี่แล้วนะครับ ร่นแล้วเขามาจ่อหู้ครับจากนี่ มาถึงนี่ครับจากระยะ เสือกนี่ครับ นี่ครับ จากคอมาหอด นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับหูจอนี่ครับหูจอไม้ไผ่เสือกออกมาทางนี้ครับ50 เซนก็ได้ครับ30 ถึง 50 เซนติเมตรนะครับ นี่ครับสว่านผมครับ ดอกสว่านครับ สว่านเจาะครับ อ่ะเจาะกันเลยครับผม เจาะกันเลยครับ ครับเจาะได้แล้วนะครับเข้าที่ขอดปมครับ ขอดปมตัวนี้ครับตัว คล้ายๆไก่เหมือนกันนะครับ เอาที่มัดนะครับ เอา ปลายเสียกครับ นี่ครับเฮ็ดคล้องเป็น นี่ไปครับ เขาก็ม้วนใส่กันเลยครับนี่ครับม้วน ใส่กันมันเป็นตองครับ นี่ครับ มันเป็นตองครับ ไว้เฮ็ดสลักเวลาสลักมาต่ำนะนี่ครับ คันบ่มีตัวนี้มัน สลักมันบ่หลุดนะครับเราต้องเฮ็ด ไว้ให้มันต่ำ ให้สลักมันต่ำตรงนี้ครับมันก็จะได้หลุดครับนี่ครับตัวนี้ครับ นะครับ เห็นแล้วเราก็มาผูกเลยครับ ผูกใส่นี่ครับ นะครับใส่ใหม่มันเป็นนี่ครับ ยาก <laughs> ใส่ปากดึง <laughs> บุยมือ นะครับ ผูกหลายๆรอบก็ได้ครับให้มัน บ่เลื่อนหลุดออกไปทางปลายครับ แต่ว่าคันเรามีเราเฮ็ดอันนั้นแล้วก็บ่หลุดหรอกครับ เราเฮ็ดบ่วงแล้วก็บ่หลุด นะครับ แล้วครับนี่ครับ ตองเป็นบ่วงนะครับเป็นตองครับ ต่อไปเราเฮ็ดบ่วงครับผม ได้ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยครับ ได้เบอร์ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยครับน้อยหลายมันขาดครับ ก็ตัดออกมาว่าเฮ็ดเป็นบ่วงนี่ครับ ครับ <coughs> เราก็เริ่มขอดปมครับ ขอดปมเฮ็ดบ่วงว่าง่ายๆซะ ครับ เฮ็ดจั่งใดก็ได้นะครับเฮ็ดตามความถนัดเราเด้อครับ แต่ผมมักขอดคือจั่งเราเฮ็ดเมื่อกี้แหละครับ แต่มันสิเหลือส่วนหลายจักหน่อยครับ ขอดคือเก่าเมื่อกี้ครับ มันก็ยังสิหูดบ่ได้ครับมันยังหูดบ่ได้ครับตอนนี้เราได้บ่วงแล้วเราก็เอาส่วนปลายส่วนหนึ่งครับ สอดเข้ารูนี่ครับ สอดเข้ารูนี่ครับ อึ๊บ นะครับดึงเป็นห่วงครับเป็นห่วงเป็นบ่วงเลยครับบ่มี ครับ บ่มีหลุดครับนี่ครับ เห็นบ่ครับนะครับ จากเราสอดเข้ารูครับ ไม่หลุดครับนี่ครับจากการสอดครับ ติดยังไงก็ไม่หลุดครับ นะครับ ก็เขาเห็นแล้วนะครับเขาก็ได้แง่ของหูแต่ว่าแง่จากด้านหลังครับ นี่ด้านหน้าครับ ผมก็ใส่แง่จากด้านหลังครับจาก สันติวนี่ครับ หูครับ หูหน่อยพูดวะ ลองไหมครับ เงียบ่เขาครับ <laughs> เงียบ่เขาลองไหมครับ เนี่ยเขาหู้ครับนี่ครับเนี่ยครับทะลุมาทางนี้ครับ ครับ เนี่ยทะลุมาแล้วครับ เขาก็มาสอดใส่ต้องนี่ครับ นี่ครับสอดเขาต้องที่เขาเฮ็ดครับสอดเขาต้องนี่ครับ นะครับ ดึงมานะครับ เขากะว่าเขาเอา บ่วงส่ำใดครับส่ำข้อหนูบ่นะครับส่ำ บ่วงหางหนูครับส่ำหางหนูครับเอาส่ำใดครับ นี่ครับ ใหญ่หลายก็บ่ดีครับใหญ่หลายหนูขวมครับน้อยหลายก็ เขาคล้องยากครับเขาตัวหัวแต่ว่า นี่ก็หลายครับดุดหลาย นะครับ นี่บ่วงเห็นบ่ครับ นี่ครับ เอาพอดีครับเขาพอดีแล้วเขาก็ จับเสียกดึงออกมา ดึงมาก็ขอดจับมือไว้ครับเขาก็ขอดให้มันเป็นปมครับ เพื่อ ที่บ่ให้มันหลุดปมออกไปครับ ไว้เป็นตัวมงตัวต่อไก่ครับว่าง่ายนะ ครับตัวต่อไก่นี่ครับ ปมเสียกเห็นบ่ครับนี่ครับ ปมเสียก นะครับ นี่ครับพอเราสิเลียนมานะครับ เลียนมานะครับมันก็ตำนี่ครับ ก็ต่อ นี่ครับ ต่อปมเสียกแล้วครับนี่ครับ ติดแล้วครับอยู่แล้วครับ ระยะบ่วงได้แล้วครับนะครับ ระยะปมได้แล้วนะครับ ต่อไปเขาก็ใส่ ตัวไก่มันครับ นี่ครับตัวไก่มันครับ ไก่คือตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับตัวนี้ครับ แต่ว่า เราต้องกาไกลๆกัน เราต้องการระยะจากปมนี้มาฮอดนี่นะครับ ให้มันเลย ใกล้ไปหน่อยนะครับให้มันเลยไกลไปหน่อย คันบ่เลย <laughs> มันบ่เตะให้เด้ครับ นะครับ บ่เตะมันสิอยู่นี่มันก็บ่ดึงครับ หนูก็บ่หลุดครับไก่ก็บ่หลุดครับ เอาไว้จั่งซี้ก็บ่ได้เด้ครับนี่ครับไว้ซื่อนี้จั่งซี้ก็บ่ได้ครับนี่ครับ มันบ่ต่อไก่เราครับ ออกมายาวโพดมันก็สิระยะช่วงมันก็สิบ่ ใส่ยางมันก็สิยาวมันก็ยืดออกไปครับดังนั้นเราใส่ มันเลยมาน้อยเดียวครับ เลยมาจักเส้นเดียวก็ได้ครับ แล้วก็มัดปม มัดปมธรรมดาเลยครับขอด ขอดจั่งซี้แหละครับขอดอยู่แล้วนะครับ ได้เป็นสลักเลยครับนี่ครับ เวลาใส่ก็ เวลาใส่ก็ดึงมาแล้วก็ใส่ ใส่ปุ๊บ นี่ครับสลักก็สิ ครับสลักก็อยู่ประมาณนี้ครับอยู่จั่งซี้ครับ นี่ครับอยู่จั่งซี้ครับเวลาหนูติดครับก็สิดึง ไปเตะเชือกตัวนี้ครับ หนังกะติกก็สิดึงสลักลงมาขึ้นมาครับมันก็สิรัดคอหนูเลยครับ นี่ครับวิธีการหลักการการที่ใช้งานมันครับผม ได้แล้วครับ เราก็เอาหนังยางหนังเงิน นี่ครับ เอา ยางในรถนะครับที่เราปาดเป็นเส้นไว้ครับ ยาวประมาณจัก2 คืบก็ได้ครับ เราก็มัดใส่ใกล้ๆกันครับอย่าไป นะครับใกล้ๆกันกับตัวไก่ครับแล้วก็ เอาเชือกพาดมาแล้วก็บีบครับบีบเข้านะครับบีบเข้าแล้วก็ ได้เขียวรัดครับ สองรอบสามรอบมันอยู่ก็ได้ครับรอบเดียวก็ได้คันมันอยู่ ผู้ที่เสือหนังกะติกก็ได้เอายางหนังกะติกก็ได้ครับยังดีครับ ยางหนังกะติกก็ยังดีครับ ล็อกครับ ล็อกไว้มันแล่นครับผม นะครับได้แล้วครับ ล็อกไว้ แล้วเราก็ดึงขึ้นมาครับ มันพาดกับเสา มัดเลยครับแบบนี้ครับ เราบ่ต้อง เอา ตึงหลายครับบ่ต้องเอาเข่งหลายก็ได้ครับเอาพอดีพอดีเลยครับ คันเข่งหลายเวลานี่ยางมันย่านเร็วครับ เวลาบ่ได้ใช้งานหรือบ่ได้ไปห้างมันยางยืดเร็วครับเราเอาเสมอตัวมันก็ได้ครับนี่ครับ เพราะว่า เวลาหนูติดนะครับมันจั่งใดก็ตายอยู่แล้วเพราะว่ามันหัดครับ มันก็เฮ็ดนัดหัดอยู่แล้วครับเพิ่นระยะปมมันน้อยๆนึงครับ หัดจั่งใดก็เข้าคอครับ ข้อสอง ซ้ำสองนิ้วนี่ก็ตายครับเห็นแน่นคือเก่าครับ แต่ว่าเวลาเรานี่เราบ่ได้ใช้งานเราสิได้นี่ครับยางวง มัด เวลาเก็บหยังก็สิได้ง่ายครับนี่ครับยางวงมัดเลยครับ นี่ครับถือว่าอันนึงแล้วครับเสร็จแล้วครับนี่ครับ ไฟแช็กตัด มันสวยงามครับ นี่เหลือยาวเขาก็ตัดออกครับ หรือบ่ตัดออกก็ได้ครับ เวลาไปห่างหนูห่างหยังดังไฟยากไฟเปียกครับตัดนี่ครับอ้อยไฟก็ได้ครับนี่ครับ <laughs> อันนี้อ้อยไฟก็ได้ครับตัดได้อ้อยไฟเลยก็ได้ครับ <laughs> ได้นะครับเสร็จแล้วครับอันนึงครับนี่ครับ เสร็จสมบูรณ์ครับอันนึงครับครับ งงที่ห่างให้เบิ่งครับ ดึงยางเข้ามาครับ ไก่มันเกี่ยวตัวนี้ครับเกี่ยวกับตัวเขาบากไว้ครับ เขาก็ดึงนะ แล้วก็ไก่มันเสียบเข้ากับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับนี่ครับประมาณนี้ครับก็อยู่แล้วครับนี่ครับ จะได้ก็นี่ครับ ตีนี่ก็บ่หลุดครับตีแห้งก็หัก <laughs> นะครับ ฝั่งนี้เขาก็เฮ็ดเป็นบ่วงครับเขาก็ก่อเป็นบ่วงครับ ผู้เฒ่าสมัยก่อนที่เฮ็ดเป็นนะครับ ก็บ่ผู้เฒ่านะครับก็ยุค90เอาง่ายๆซะ ยุค90สมัยนั้นนะครับ วัยรุ่นยุค90ครับ ที่เฮ็ดเป็นครับ ดักหนูตะกี้โอ้ยพายใส่ถุงปุ๋ยนี่ครับจนเซ่ นะครับพายจนเซ่แล้วครับถุงปุ๋ยครับ ใส่ด้วงตะกี้มันเป็นปลายไม้ไผ่ครับ ปลายไม้ไผ่เฮ็ดเอาครับตะกี้ครับ ใส่ตำข้องหนูครับนี่ครับ ใส่เท่านี้ก็ได้แล้วครับนี่ครับ ดีดดิ นะครับปึ๊บนะครับดีดเท่านี้ก็อยู่แล้วครับเท่านี้ก็ฮัดเลยครับแน่นแน่น นี่ครับ ดีดบ่ได้ครับ บ่สน2 นาทีครับตายครับ หรือว่าเสร็จแล้วครับผม นะครับ